สวัสดีค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ บำรุงน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะมาบอกว่าครีมกันแดดที่ซื้อจาก PenchanShop ไปนะคะของ Arganna เนี่ยค่ะ สมมุติว่าหมดแล้วบีบไม่ออกแล้วข้างในเนี่ยเขายังมีติดอยู่ตรงนี้อยู่ ให้ตัดนะคะ ตัดครึ่งหนึ่ง นะคะเดี๋ยวแม่ค้าตัดให้ดูเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยค่ะยังมีอยู่ข้างในแตะแล้วก็มาทาได้เลยนะคะก็ใช้ได้เลย เห็นไหมคะ นี่แม่ค้าใช้ได้เต็มที่นะคะ กันแดดทาเยอะๆได้ค่ะไม่เป็นไร แล้วก็ เราก็เก็บเอาไว้แต่ว่าเก็บเอาไว้เนี่ยคือ หลักการนะคะให้พับนะคะให้พับอย่างนี้ค่ะแล้วก็ยัดเข้าไปเพราะว่าเขาจะได้ไม่แห้งเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วพอจะใช้ครั้งต่อไปก็ค่อยดึงออกอีกทีหนึ่ง นะคะนี่ค่ะเรียบร้อยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาทาครีมกันแดดได้เลยครีมกันแดดของ Arganna เป็นครีมกันแดดที่ กันทั้งแดดแล้วก็กันทั้งแก่ด้วยนะคะเป็นครีมเนื้อน้ำนม ทาแล้วก็จะแบบซึมเข้าไปผิวหน้าเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มี สารที่เป็นอันตรายต่อผิวไม่ว่าจะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์สารกันเสีย หรือเป็นพวก สารต่างๆนะคะ ก็ เด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์ก็ใช้ได้ค่ะก็ใช้ เนี่ยเรียบร้อยค่ะก็จะเป็นครีมกันแดดที่ซึมเข้าไปที่ผิวได้เลย ค่ะแม่ค้ามาบอกค่ะว่า ครีมกันแดดหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งหลอดยังใช้ต่อได้ข้างในตัดออกแล้วก็ กวาดข้างในมาทานะคะแล้วก็ เก็บไว้ก็คือยัดเข้าไปลักษณะอย่างนี้ค่ะโอเค เรียบร้อย เนี่ยค่ะครีมกันแดด ประสิทธิภาพดีมากป้องกันทั้งแดดป้องกันทั้งแก่เป็น ระดับ SPF 50+ PA บวกบวกบวกคือป้องกันแบบ รังสีได้ดีดีมากๆโอเควันนี้มาแนะนำค่ะของที่ต้องมีก็คือตัวกันแดดนะคะ กันแดดของช่วงนี้ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ